สวัสดีค่ะทุกๆท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กจะมารีวิวที่ดินโครงการโสมศิริการ์เด้นคลอง สิบสาม บึงคอไหลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ เริ่มต้นอัปเดตกันด้วยเฟสแรกของเราเลยนะคะ ก็คือเฟสที่หนึ่งค่ะ ว่าง สาม แปลงนะคะ แปลงที่ หก ค่ะโฉนดเลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสอง ค่ะเนื้อที่ สองร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ด ตารางวา ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แปลงที่ เจ็ด ค่ะโฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองห้าสาม เนื้อที่ สองร้อยยี่สิบหกจุดสอง ตารางวาค่ะ ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แปลงที่ แปด ค่ะโฉนดเลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดแปดศูนย์ ค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวา ราคาตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา แปดแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของสถานที่จริงเลยนะคะ วันนี้เราอัปเดตให้ดูภาพรวมเลยนะคะ ตุ๊กก็จะพูดภาพรวมของโครงการโสมศิริการ์เด้นทั้งเฟส หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะ อย่างเฟสที่สองนะคะ เราก็ยังมีว่างนะคะ สามแปลง แปลงที่หนึ่ง เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาท ราคา ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แปลงที่สาม เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ตารางวา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทค่ะ แปลงที่สิบ โฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกแปด ค่ะ เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางวา ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อย่างเฟสที่สามนะคะ เราก็ยังว่างหนึ่งแปลงนะคะ แปลง ดี สี่ ค่ะ โฉนดเลขที่ หนึ่งเก้าสามหนึ่งสองห้า ค่ะ เนื้อที่ สามร้อยยี่สิบ ตารางวา ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เฟสที่สี่ค่ะ ว่างโฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองสองสอง ค่ะ เนื้อที่ หกร้อยสี่สิบ ตารางวา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ราคา สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วหลายหลังนะคะ มีลูกค้าบางแปลงเนี่ยโอนโฉนดไปแล้วก็เข้ามาปลูกบ้าน ทำโคกหนองนา ทำบ้านสวนนะคะ ใช้ประโยชน์บนที่ดินนะคะ ปรับถมดิน ล้อมรั้ว ปลูกต้นไม้ สวยงามมากๆเลยนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ ทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะ หรือจะสร้างโกดังคลังสินค้าที่อยู่อาศัยนะคะ ข้างเคียงนี้เขาก็ปลูกหญ้าขายเห็นไหมคะ กรีนสีเขียวนี้นะคะ คือเขาปลูกหญ้าขายนะคะ บริเวณใกล้เคียงนะคะ อันนี้ตุ๊กก็อัปเดตบรรยากาศโดยรวมให้กับทุกท่านได้เห็นบรรยากาศล่าสุดของโครงการโสมศิริการ์เด้น คลอง สิบสาม บึงคอไหลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ ถ้าท่านต้องการที่ดินเพื่อปลูกบ้านสวนนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายในกรุงเทพนะคะ ที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพและปทุมธานีได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ท่านสามารถใช้เส้นทางถนนรังสิตนครนายกก็ได้ หรือจะใช้เส้นปทสามศูนย์สามห้านะคะ เชื่อมต่อออกจากกรุงเทพทางฝั่งของหนองจอกกรุงเทพมหานคร โดยใช้เส้นทางปทสามศูนย์สามห้าก็ได้นะคะ ที่ดินอยู่บริเวณกิโลเมตรที่สองนะคะจากนั้นค่ะ ท่านก็เลี้ยวเข้าซอยมาเลยนะคะ เข้ามา หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็จะพบที่ดินบริเวณนี้นะคะ แต่ถ้าท่านเดินทางจากทางฝั่งของถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามานะคะ สมมุติเราข้ามสะพานเราจะไปคาเฟ่ สมมุติเราจะไป เอ่อ นัชเชอร์คาเฟ่แอนด์บิสโตรใช่ไหมคะ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปคาเฟ่ใช่ไหมคะ แต่นี้เราเลี้ยวข้ามสะพานมาปุ๊บ แล้วก็ลงสะพานดิ่งตรงเข้ามาในโครงการเนี่ย ก็ระยะทาง สอง กิโลเมตร ก็จะพบโครงการโสมศิริการ์เด้นเช่นกันนะคะ ท่านต้องการชิลๆวันหยุดก็ที่นี่ก็ถือว่าใกล้คาเฟ่มากๆ ห่างกันเพียง สอง กิโลเมตรนะคะ หรือท่านมีบุตรหลานนะคะ อยากที่จะให้ศึกษาในวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีก็เดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ๆ หรือจะเรียนที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติก็ใกล้มากเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างบ้านสวนนะคะ ที่คุณลูกค้าปลูกบ้านสวนขุดบ่อทำสวนเกษตรผสมผสานสวยงามมากนะคะ โซนนี้เรายังมีว่างนะคะ ดีสี่นะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะ ลูกค้าบางท่านอยู่ต่างประเทศนะคะ พอเดินทางมาประเทศไทยนะคะ ก็แวะมาปลูกต้นไม้ทิ้งไว้นะคะ หรือท่านใดเป็นคนไทยในต่างแดนนะคะ อยากจะมีที่ดินเก็บไว้นะคะ ก็สามารถซื้อที่ดินกับเราได้เช่นกันนะคะ เมื่อท่านเดินทางมาประเทศไทยก็มาโอนโฉนดได้นะคะ เนี่ยค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ การปลูกพืชผักสวนครัว บางท่านอยากจะมีโคกหนองนาโมเดลนะคะ อย่างแปลงโฉนดเลขที่หนึ่งหนึ่งสองสองสองหนึ่งสองตัวแล้วก็สองสามตัวนะคะ โหเลขสวยมากเลย หกร้อยสี่สิบ ตารางวาเนี่ย ก็เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดล ทำบ้านสวน ปลูกพืชผักสวนครัวผสมผสาน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ทางเข้าที่ดินนะ เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสามนะคะ นี่ก็เป็นรูปแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ แปลงที่หก แปลงที่เจ็ด แปลงที่แปด จะซื้อสามแปลงต่อกันเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก ถ้าซื้อสามแปลงต่อกันเนี่ย ในแปลงข้อดีของแปลงเนี้ยคือ ขุดบ่อสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อท่านซื้อไปแล้วนะ ท่านก็สามารถที่จะปลูกบ้านสวน ปลูกพืชผักสวนครัว ทำสวนเกษตรผสมผสานใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักทฤษฎีใหม่ได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นแปลงที่ว่างเนาะ เนี่ย แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สาม แปลงที่สิบนะคะ อย่างแปลงที่สิบเนี่ยก็ถือว่าแปลงใหญ่หน่อยก็สามร้อยห้าสิบห้าตารางวานะคะ ก็มีแหล่งน้ำสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรเช่นกันนะคะ มีอยู่หนึ่งบ่อนะคะ อันนี้ก็ถ้าท่านจะปลูกบ้านก็เข้ามาปรับถมปลูกสร้างบ้านได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ข้างเคียงเราเขาก็มีการทำสวนเกษตร นี่ อย่างแปลงเนี้ย เห็นไหมคะ ติดกันกับแปลง ดี สี่ เนี่ย ก็มีบ้านสวนสวยๆแล้วนะคะ เขาล้อมรั้ว ปลูกต้นไม้ ปลูกบ้านสวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดชื่นชอบความสะดวกสบายนะคะ ที่นี่มีไลน์แมนส่งถึงด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบความเงียบสงบนี่ก็ถือว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ไม่วุ่นวายนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้ที่ดินแบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า